เอา น้ำมาอยู่ไหน เอาน้ำขวดดีๆหน่อยขวดนี้ตีเจ็บเอาเนี่ย
Uh-huh. Listen.
คือคนเขาเดือดร้อนนะกูบอกแล้วกูคนแม่งไม่รู้หาอะไรปากด่ากูไปนะเข้าใจป่ะ ข้าวพอนะ กูก็มึงเอารถมากูให้เยอะกว่านั้นอีกมึงตั้งรถไฟมาไงมึงห่อไปไง
ไอ้ลังแบกไป
1,800น่าจะพอนะรวมกันทั้งหมดใช่ป่ะ ทีหลังมึงมาเนี่ย มึงก็ไม่น่ามารู้ป่ะ
เป็นแม่เขาค่ะ
ถึงก็มี แล้วเก็บเงินกูไม่ได้เราเก็บเงินไปกิน รู้ป่ะหมอทางใต้ก็มีไปหาทางใต้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาหากูหรอก มาจากหาดใหญ่เนี่ยมึงค่ารถไฟมาเอาหลับอดนอนเนี่ยมาหากูเนี่ย หลับตาทำจิตเป็นสมาธิอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
อายุ35
35ทำงานอะไร ทำงานไม่ได้ หลับตาทำจิตให้เป็นสมาธินะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพธนังอัตถิกาเยยะยะยะเทวานังปิยะตังสุตตะวาอีติปิโสภะคะวายะมะราชาโนทเวสวรโนมะระนังสุขังอลังสุกโตนะโมพุทธายะทเวสวรโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาภัคคะภูริโตเวสสะภุสะพุทธังหลังพุทโธทเวสวรโนนะโมพุทธายะนะคุณไสยมนต์ดำที่อยู่ในตัวมึงนะ ออกไปซะ ออกไปให้เวลาคิดนะที่อยู่นะเสื่อมไป ถอยไปสลายไปนะ ออกไปซะมึงออกไปซะออกไปซะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติ วิติติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเปเตเปเตสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันติสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายออกไปสันิจานิจากาไป ของอะไรที่โดนมาอิสลามหรือไงนะหรือเป็นอะไรมึงนะอยากจะไปหรือยัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตโตกายเวสสะภุสะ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 เวสสะภุ นิจานิจากายเยกายเยเจโตออกไปมาก่อแก่เขาทำงานไม่ได้เลยฮะ ไปนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตกายยันติ สักขะทาวุธัง สักขะ อาวุ จาจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติ ขะอาวุ อาวุ ขะอาวุ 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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันติกาโมละโตติตังกะกาโมละโตธนังอันติกายเยยะยะยะเทวานัง
จ้ะ
อิติปิโส ไปโดนมาจากไหนวะแม่
จ้ะ
ไปโดนมาจากไหน
เขาน่าจะโดนที่บ้าน
โดนมาตั้งนานแล้ว
จากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตกายสันติกายสันติเมื่อก่อนเขาทำงานอะไร
นะคะ
เมื่อก่อนเขาทำงานอะไร
เมื่อก่อนจะ
ทำโรงงาน
จากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันตินะ ออกไปซะนะมึงนะฮะฮะกูขี้เกียจ คิวนี่90ใช่ไหมนี้ นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติออกไปซะนะออกไปซะออกไปซะออกไปซะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลอะนะยันโต ขะอาวุ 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 นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันตินิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติ ขะอาวุ ขะอาวุ นิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติปีติปีติกายสันติกายสันตินะ เวมานะเวหะเสเวจานิจากายเยกายเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตอะนะยันโตกายสันติกายสันติ อาวุ ขะอาวุ เอาให้ออกไปหนึ่ง หายใจลึก กั้น อาวุหายใจออก ออกไปนะที่อยู่ในกายนะสิ่งที่อยู่ในกายมึงนะหายใจลึก กั้นเลยนะโอมพระพายเจ้าเอ๋ยของฉันก็จะขับสิ่งที่อยู่ในกายนี้ให้ออกไปนะสักขะอาวุไปถอนที่ไหนมาแล้วบ้าง
จ้ะ
ไปถอนที่ไหนมาบ้าง
เออเขาให้แม่ไปถอนให้ยัง
จากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอะนะยันโตหายใจลึก กั้น หายใจออก หายใจลึก กั้น หายใจออก ลุกขึ้นมาดิ ใครทำใส่ โดด
แสดงว่ามีอะไร
ไปทำใส่ เจ็บตรงไหนติดตรงไหน ให้ดี จะอ้วกอ้วกก็อ้วกเลย จะอ้วกก็อ้วก อยากจะอ้วกขับออกมาขับมา เป็นอะไรพูดไม่ได้ มันอยู่ใช่ไหม เป็นไง เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปเวสะภุสะไปเวสะภุสะเวสะภุสะไปอยู่กับเขาทำไมฮะไปเวสะภุสะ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  ภุสะไปสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ ภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุ เวสะภุ เวสะภุเวสะภุ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุฮะ ทำไม เจ็บสิ เจ็บไหม แค่นี้เจ็บเหรอวะ เจ็บป่ะ เจ็บไหม เจ็บไหม2 นิ้วนะ เนี่ยแค่2 นิ้วเองนะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป เวสะภุเวสะภุเวสะภุสะภุสะเวสะภุเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุเวสะภุสะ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 ภุสะเวสะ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 ภุสะไปสะภุสะเวสะภุสะภุสะเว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 สะภุสะออกไปเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะตีแรงไหม ตีแรงไหมวะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอยากลองไหมมาใกล้ เวสะภุสะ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 สะภุสะเวสะภุสะลองยัง ไปยังเวสะภุสะไปไหม เวสะภุสะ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 ภุสะเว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 สะภุ เวสะภุสะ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 ไปยังไป เวสะภุสะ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 ภุสะเวสะมันเจ็บตรงไหนเนี่ยมึงตีเบาๆเนี่ยเวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุ เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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 เวสะ เวสะภุสะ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  สติ ทำไม ตีอย่างนี้มันเจ็บอะไรวะ บอกเจ็บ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 เหรอ เออสั่นทำไม ฮะ เออออกไป มึงจะอยู่ทำไมฮะ มึงจะแฝงเขาทำไมไปเถอะมึงอยู่กับเขาก็ไม่ได้ฮะ แฝงแล้วก็แฝงมาให้เต็มแฝงมาให้สุดมาคุยกันต้องการอะไรอยากจะไปอยากอะไรนะ ร้องไห้ทำไมฮะ จะไปเปล่าไปเถอะ บาปเข้าใจนะทำครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยนะให้มันทำงานไม่ได้เนี่ย ไปไหม ไปเถอะไม่ต้องร้องมึงไป ออกไปซะทำไม ทำไมไปมึง เวสะภุสะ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 ภุสะเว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 สะภุสะเออไปทำไมฮะเบาๆมานั่งร้องไห้นะแม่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  ทำไม ทำไม แฝงเข้าแฝงออกไปเถอะ รู้เปล่า มันทรมานเข้าใจไหม มึงก็ทรมานมึงโดนกูตีมึงก็เจ็บ มึงต้องไปรู้ป่ะมึงอยู่กับเขาไม่ได้ทำไมถึงไม่ไป มีเหตุผลอันใดนะ ทำไม คุย มองตากู จะไปไหม ไปนะ รู้ป่ะจะส่งไปเพราะมันมาไกลมาจากหาดใหญ่ต้องการหาย เอาโหสิให้ มันคือลูกศิษย์กูกูขอเข้าใจนะ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะมึงนะ บุญอันใดนะ ที่กูนะได้ทำมาทั้งในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีนะกูขอแผ่เมตตาให้มึงนะแผ่บารมีมึงให้มึงนะ นะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะไปจริงๆนะมึงนะ ไปนะจะมีบริวารมารับไปไปกับเขาเข้าใจนะ บริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้นะไป เกิดในภพภูมิที่ดีตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะไปซะไปกับเขานะไป ออกไป หมดเวรหมดกรรมแล้วมึง สั่นเลยสั่นเลย เดี๋ยวว่า เดี๋ยวเปล่า มันสั่นอยู่เหรอ ทำไมสั่นจัง นะ ดีป่ะ ดีไหมดีแน่นะ เอา โอ้ย กู เอากินเข้าไป ล้างไว้หมดคิดถึงเองนะ ล้างไป ไกลหาดใหญ่มึงขับมึงนั่งรถกันมาเลยนะทีหลังหาแถวๆใกล้ๆพอไม่ต้องมาหาถึงราชบุรีหรอกรู้ป่ะ มีใคร มาลงไหนไหนรถไอ้โพรามอ่ะ
อย่ามารถไฟ
ไม่ใช่แล้วตอนที่ขึ้นอ่ะขึ้นที่โพรามหรือเปล่า
เออ สถานีรถไฟหาดใหญ่
ไม่ใช่หมายถึงว่าที่ราชบุรีที่มึงลงมาลงสถานีไหน
ราชบุรีไหม
ลงสถานีในเมืองเหรอ คนจีนขึ้นโพรามก็มีนะใกล้ๆเนี่ย ตรงไปมีใครรู้จักป่าวะ เดี๋ยวไปส่งเขาหน่อยได้ไหมสถานีรถไฟอ่ะ เขาจะได้ตีตั๋ว กับรถไฟได้เลยไง รู้ป่ะเดี๋ยวหาพวกไปนี่ให้ จับจีสไปที่สถานีรถไฟโพรามอ่ะประมาณ 5 กิโลก็ถึง ไม่ไกลเขาจะเดี๋ยวฝากไว้ให้ เดี๋ยวไปกับเจ๊ก็ได้เจ๊ผมฝากไปส่งที่สถานีรถไฟโพรามใกล้ๆเนี่ย5 กิโล
ตรงไหน
โพธารามอ่ะใกล้ๆนี้เองตรงไปอย่างเดียวถึงสี่แยกไฟแดงก็ตรงไปอ่ะมันจะมีสถานีรถไฟอยู่
ขากลับใช่ไหมได้
ครับขากลับไปแหละ มันผ่านเจ๊นิดเดียวเองแวะไปไม่ถึง3 กิโลจากแยกบางแคไปอ่ะ ขับเจ๊ไปที่
อ๋อ
สถานีรถไฟโพธาราม
ไปกี่คน
ฮะ
ไปทั้งสามคนเลยค่ะ
3 คนพอไหม
ไม่พอมั้ง
ฮะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้
พอป่ะ
นี่ติดรถมาคนหนึ่ง
อ๋อไม่พอใช่ไหมนึกว่ารถ
เออ
ว่างอะ
ห้าคน
ว่างแต่ของเยอะ
ก็เรือ
อ๋อของเยอะเหรอ อัดไม่ได้ใช่ไหมมันไอ้นี่
ก็ถ้านั่นก็อาจจะหน่อย
อาจจะหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวไปกับเขาไปโพรามอ่ะรถไฟถูก เดี๋ยวว่าจะได้เหลือเงินไว้กินบ้างระหว่างทาง
แล้วจะมีรถไฟกลับเหรอ ตรงไหนอ่ะ
ลงมาแล้วรับป่านั่นแหละ เออแล้วมันมีคิวเหรอคะตอนนี้
น่าจะมีอยู่มั้งมันก็มีตลอดเลยรถไฟไอ้สายใต้มันจะ
เพราะว่าโทรถาม
3 ทุ่มครึ่งแล้ว
อ๋อมีจะเล่นค่ะ
ว่ามี
ฮะ
สามทุ่มครึ่งไม่มีจะเล่นรถไฟ
บอกว่ามีบ่าย 3:26 5 โมงแล้วก็5 โมงครึ่ง
ถ้าว่า
เหรอ ผมก็ต้องรอพรุ่งนี้เลยนะ
ไปซื้อกันไม่รู้กัน
เดินกลับไปรอที่ไหน
แล้วเราก็ยังไม่ได้รักษาตรงนู้นเลย
นี่
เข้าไปอะ
ฮะ
คือเข้าไปก็บ่าย 3 โมงที่ผมเข้าไปถึงที่นู่น
เอาที่ไหนวะ
เราไม่
เอาที่มาเสร็จแล้ว เอาไป
เราก็มี
ฮะ
ทำหน้าทอง
หน้าทองไล่คุณใส่ไปแล้วมันก็หายแล้วดีแล้ว เอาอะไร เอามา โอ้โห คนก็รอคิวกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเอามา เอามา
สั่งมากัน
เอามาไกล ไปทำงานซะมึง ติดเลย ไม่ดี เป็นไว้บอร์ดเนาะเขียนหน้า
ไม่บอก
ไม่เป็นไรได้ ขอพรหนึ่งข้อนะ ขอสมบัติ ไป เอามามึง โดนอะไรมาอีกมึงนะ
ของ
พี่น้องกันหรือเปล่าในสามคนนี้ ผัว
เป็น
เอา ไป